สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยขอเรียบเรียงละครใหม่ล็อตแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนมกราคมของช่องสาม ช่องเจ็ด และช่องวันสามสิบเอ็ด มาอัปเดตให้ฟังกันนะคะว่ามีละครเรื่องอะไรบ้างที่คุณผู้ชมรอชมกันเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มจากเรื่องแรกที่ออกอากาศก่อนเลยแล้วกันค่ะก็คือละครเรื่องฮักหลาย มายเลดี้ ค่ะเริ่มตอนแรกคืนวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคมนี้เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องเจ็ดค่ะ สำหรับเรื่องฮักหลาย มายเลดี้ นะคะก็จะเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ของค่ายมงคลดีโปรดักชั่นค่ะที่ได้เคมีใหม่อย่างยูโร ยศวรรธน์ประกบคู่กับพระพายรมิดาซึ่งจะออกอากาศทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของไฮโซสาวขาวีนอย่างลลินที่ขโมยกุญแจเซฟในธนาคารของคุณแม่ที่มีทรัพย์สินพันล้านเพื่อจะหนีไปใช้ชีวิตเสวยสุขที่ต่างประเทศโดยไม่รู้เลยนะคะว่าณัฐพลสามีใหม่ของแม่วางแผนกำจัดเธออยู่ค่ะแต่แล้วโชคชะตาดันนำพาเธอรอดตายก่อนจะมาพบว่าตนเองนั้นตกมาอยู่ในไร่เพื่อนฮักแพงของปีซึ่งก็คือพระเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ ปีเป็นหนุ่มหล่อที่เธอเคยขโมยจูบเขาไปในคืนแรกที่เจอกันเพื่อจะหลบซ่อนตัวและตามหากุญแจเซฟที่หายไปค่ะและลินจึงมัดมือชกปีและโกหกทุกคนว่าตัวเองนั้นเป็นคนรักของเขาที่ความจำเสื่อมโดยมีรูปของเธอกับปีตอนจูบกันเป็นหลักฐานจากคำโกหกเล็กๆนะคะที่พูดไปอย่างไม่คิดนำพาให้ชีวิตต้องก้าวเข้าสู่พิธีวิวาห์ที่เฮฮาม่วนซื่นครึกครื้นทั้งบ้านไร่และอบอุ่นหัวใจจนเศร้าฮักบ่ได้ค่ะและในส่วนวันศุกร์นะคะก็จะเป็นรายการมวยศึกวันลุมพินีค่ะสำหรับนัดปฐมฤกษ์นะคะศึกวันลุมพินีจะเริ่มต้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะคะณสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราค่ะแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอทคอม ได้นะคะโดยคู่แรกค่ะเริ่มเวลาทุ่มครึ่งนะคะและถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่งคอมวยห้ามพลาดจ้า เรื่องต่อไปค่ะที่ออกอากาศทางช่องสามนะคะก็คือละครเรื่องที่สุดของหัวใจค่ะจะออกอากาศทุกคืนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะโดยเริ่มตอนแรกคือวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมค่ะ สำหรับละครเรื่องที่สุดของหัวใจค่ะนำแสดงโดยดีเจพุฒพุทธิชัย แพทริเซีย กู๊ด แล้วก็แพรพิชาภาค่ะเป็นละครแนวรักโรแมนติกดราม่าสุดเข้มข้นค่ะที่ว่าด้วยเรื่องราวของเกื้อคุณที่รับบทโดยหนุ่มพุฒนะคะเป็นนักธุรกิจที่มีชีวิตสมบูรณ์แบบแต่ถูกอดีตคนรักที่กำลังจะแต่งงานด้วยทิ้งไปค่ะในขณะที่สาวแพทริเซีย กู๊ดนะคะก็มาในบทบาทของอัญมณีค่ะหลานสาวแห่งบ้านจางวางประวาสที่เกิดมาไม่เคยได้รับความรักจากปู่แท้ๆเพราะปู่เชื่อเสมอว่าผู้ชายคือหัวหน้าครอบครัวที่เป็นใหญ่ที่สุดในบ้านผู้หญิงจึงกลายเป็นเพศที่ถูกกดขี่เธอตัดสินใจออกไปสร้างชีวิตใหม่เพื่อพิสูจน์ให้ปู่เห็นนะคะว่าผู้หญิงก็เก่งไม่แพ้ผู้ชายค่ะงานนี้เกื้อคุณที่อยากจะเจอรักแท้ แต่ต้องกลายมาเป็นเครื่องมือแก้แค้นของอัญมณีแต่ถ้าจะเล่นกับหัวใจแล้วสุดท้ายก็จะแพ้ใจตนเองทุกรายค่ะซึ่งจะออกอากาศทุกคืนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะโดยเริ่มตอนแรกคือวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้แฟนละครช่องสามก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรื่องต่อไปค่ะก็คือเรื่องสะใภ้สายสตรองค่ะออกอากาศทางช่องสามเช่นเดียวกันค่ะโดยเริ่มตอนแรกคือวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้เวลา สองทุ่มครึ่งค่ะสำหรับละครเรื่องสะใภ้สายสตรองค่ะได้คู่พระนางเคมีดีอย่างคุณณวัฒน์และก็ณิชา ณัฏฐณิชาค่ะและคุณแม่สามีสุดแซ่บอย่างหน่อยบุษกรค่ะโดยเรื่องสะใภ้สายสตรองนะคะเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ค่ะที่รีเมคมาจากละครเรื่องสะใภ้ใจเด็ดนะคะเป็นเรื่องราวของแม่ผัวลูกสะใภ้ค่ะที่มักจะมีเรื่องให้ชวนปวดหัวและขำขันก็ได้แม่สามีอย่างคุณหน่อยบุษกรรับรองได้เลยค่ะว่าแซ่บค่ะแฟนละครช่องสามก็รอติดตามชมกันได้ค่ะทุกคืนวันจันทร์อังคารเริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้เป็นตอนแรกค่ะ เรื่องต่อไปค่ะที่ออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะก็คือละครชุดมาเรื่องมณีพยาบาทค่ะโดยเริ่มตอนแรกคือวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ค่ะ สำหรับละครเรื่องมณีพยาบาทเป็นละครรักข้ามภพข้ามชาติที่เต็มไปด้วยแรงแค้นมณีพยาบาทนะคะที่ได้พระเอกนิวฐิติภูมิมาประกบคู่กับบัวนลินทิพย์ซึ่งมาร่วมงานกับทางช่องวันสามสิบเอ็ดเป็นครั้งแรกนะคะรวมด้วยอีกหนึ่งนางเอกมากบทบาทอย่างเบนเรวิยานันท์ค่ะที่กระโดดมารับบทวิญญาณพยาบาทที่ถูกจองจำอยู่ในแหวนมุกดามาอย่างช้านานค่ะและด้วยพันธนาการรักในอดีตที่ฝังใจทำให้เธอรักแรงแค้นลึกการตามทวงคนรักคืนและชำระความกับทุกคนค่ะเป็นสิ่งที่เธอเฝ้ารอมานานกับการตามหาความจริงเกี่ยวกับแหวนมุกดามณีแห่งความพยาบาทพร้อมกับการตามทวงคนรักจากชาติก่อนโดยจะออกอากาศให้ชมกันทุกคืนวันจันทร์อังคารนะคะโดยเริ่มตอนแรกคือวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้แฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรื่องต่อไปค่ะที่ออกอากาศทางช่องสามอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องเพราะรัก because of love ค่ะเริ่มตอนแรกนะคะคือวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ค่ะ สำหรับละครเรื่องเพราะรักค่ะเป็นละครแนวรักโรแมนติกแอคชั่นค่ะนำแสดงโดยเจมส์มาและก็พรายลีลดาค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องราวความรักของหนูริงกับนายสิงห์เจ้าเท่ที่มีพรสวรรค์พิเศษเห็นภัยอันตรายได้ล่วงหน้าทุกอย่างเขาเลยถูกเลือกให้มาเป็นคนคอยดูแลและเป็นเหมือนยันกันอันตรายให้กับเจ้านายค่ะจากคู่ปรับก็ต้องกลับกลายมาเป็นคู่รักพร้อมเส้นทางความรักที่มีอุปสรรคอีกเพียบโดยละครเรื่องเพราะรักจะออกอากาศให้ชมกันทุกคืนวันพุธพฤหัสนะคะโดยเริ่มตอนแรกคืนวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้แฟนละครช่องสามก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นละครหลังข่าวชุดใหม่ ห้า เรื่องที่เตรียมออกอากาศให้เราได้ชมกันในเดือนมกราคมนี้ ถือว่าเป็นละครล็อตแรกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ รอชมละครเรื่องอะไรกันอยู่บ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ